ร่วมด้วยช่วยกัน นี่ก็พลทหารมานิตของเรา เอาดินใส่ปงกีอย่างขมีขมัน เอาดินใส่ปงกีอย่างขมีขมัน หลวงตาของเราก็ เอาดินไปใส่ตามมุม สูตรปิดทองหลังพระ และก็สูตรชั่งหัวเผือกหัวมันหัวกลอย หัวสับปะรด เมื่อเอาดินเทใส่เต็มแล้วก็เทพื้น เทพื้นปูน ท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ให้เจริญให้ร่ำรวย มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ หลับก็ให้ได้เงินหลายหลายหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินหลายหลายแสน ทำงานก็ให้ได้เงินเป็นล้านล้าน มานิตกับหลวงตาธง กำลังเอาดิน ถม ห้องครัวเพื่อจะเทพื้น ตอนนี้ก็โรงครัว มุงแล้วข้างหนึ่ง หมดไปแล้วหนึ่งหมื่นกว่าได้แค่นี้ก็ทำไปเรื่อยๆ ท่านใด ที่อยากจะมาช่วยก็มา ตามกำลังตามศรัทธา หลวงตาธงของเราก็ กำลังเทตามมุม เอาดินเทตามมุม สุดท้ายนี้ขอฝากช่องสิริทรัพย์ประสงค์สุข ช่วยกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว ขอให้รวยรวยรวยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรง ทุกคนจ้า